สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 28 เดือนธันวาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย BT Market กับ PROMOTION ใหม่ครับ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex4You กับ PROMOTION ใหม่รับทันที 50 US ดอลลาร์เพียงแค่ชวนเพื่อนของคุณมาเทรดกับเรา XM ตอนนี้มี PROMOTION โบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปา ล่าสุดมีการรายงานนะครับว่าพบการติดเชื้อและก็แพร่ระบาดของโควิด -19 บนเรือสำราญหลายสิบลำในทะเลแคริบเบียนทำให้ต้องลอยเคว้งคว้างนะครับเพราะว่าไม่มีประเทศใดยอมให้เรือเนี่ยเข้าจอดเทียบท่าครับสำนักข่าว TNN World รายงานนักลงทุนครับศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐหรือว่า CDC แจ้งว่ากำลังเฝ้าติดตามเรือสำราญกว่า 60 ลำที่กำลังล่องอยู่ในน่านน้ำของประเทศ เพราะว่าพบลูกเรือและก็ผู้โดยสารติดเชื้อโควิด -19 จนถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเทียบท่าเรือต่างๆในแถบทะเลแคริบเบียน จึงเข้าเกณฑ์ที่จะต้องสืบสวนโรคแล้วก็ห้ามเทียบท่านะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจับตามองนะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวอีกข่าวหนึ่งที่น่าตกใจครับนักลงทุนเราไปดูกันที่ประเทศออสเตรเลียครับมีการรายงานเข้ามาครับว่าพบผู้เสียชีวิตรายแรกแล้วจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนครับทุกท่านแต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ข่าวที่น่าตกใจเท่าไหร่ข่าวที่น่าตกใจก็คือมีการตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ออสเตรเลียแล้วพบว่าตรวจผิดพลาดครับนักลงทุนครับขณะที่มีคลินิกแห่งหนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่ในนครซิดนีย์นะครับเขายืนยันว่าผลการตรวจเชื้อเนี่ยนะครับเขาตรวจผิดไปประมาณ 400 กว่ารายเลยทีเดียวโดยผลตรวจเนี่ยพบว่าเป็นลบคำว่าลบเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะครับแต่ในความเป็นจริงทั้งหมดเนี่ย 400 กว่าคนเนี่ยติดเชื้อโควิดทั้งหมดเลยแล้วนักลงทุนคิดดูว่าปล่อย 400 กว่าคนนี้กลับเข้าไปนะครับใช้ชีวิตอาศัยตามปกติก็อาจจะมีการแพร่เชื้ออีกก็เป็นได้เหมือนกันครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านของรัฐบาลออสเตรเลียได้ออกมายืนยันเพิ่มเติมว่าเราจะไม่กลับไปล็อกดาวน์นะเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้ออาจจะสูงจริงแต่ว่าคนที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลน้อยมันเปรียบเสมือนกับว่าโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยยังไม่ได้มีความรุนแรงจนถึงขั้นที่จะสร้างความวิตกกังวลให้กับทางภาครัฐครับผมต่อมาครับเราข้ามไปดูกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าครับมีการรายงานเข้ามาครับว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นแล้วก็ประชาชนเนี่ยชื่นชอบมาตรการป้องกันโควิด -19 หนังสือพิมพ์รายวันนิกเกอินะครับฉบับวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคมเนี่ยมีการเปิดเผยว่าชาวญี่ปุ่นที่มีสิทธิ์ออกเสียงเกือบ 2 ใน 3 สนับสนุนรัฐบาลนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะและประชาชนขานรับมาตรการต่อต้านไวรัสโคโรนารวมถึงการปิดพรมแดนชั่วคราวไม่ต้อนรับให้ชาวต่างชาติในเวลานี้เนื่องจากโควิด -19 กำลังมีการแพร่ระบาดโดยคะแนนนิยมล่าสุดของรัฐบาลคิชิดะอยู่ที่ 65% หรือเพิ่มขึ้น 4 จุด จากการสำรวจครั้งก่อนเมื่อ 1 เดือนที่แล้วการสำรวจความเห็นชาวญี่ปุ่นล่าสุดนะครับทำขึ้นระหว่างวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม และวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา โดย 61% สนับสนุนมาตรการต่อต้านโควิด -19 ของนายกรัฐมนตรี ถือว่าเป็นตัวเลขสูงสุด นับตั้งแต่นิเคอิเริ่มสำรวจความเห็นของประชาชนที่มีต่อนโยบายสู้โควิดของรัฐบาลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ท่ามกลางการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน นายกรัฐมนตรีคิชิดะประกาศเมื่อปลายเดือนที่แล้วว่าห้ามชาวต่างชาติเข้าประเทศเป็นเวลา 1 เดือน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคิชิดะขยายมาตรการครอบคลุมไปถึงวันหยุดในช่วงปีใหม่ด้วย นายกรัฐมนตรีคิชิดะนะครับได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแทนนายโยชิฮิเดะซุงะซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียงแค่ปีเดียว ทั้งนี้ญี่ปุ่นเองก็พบผู้ติดเชื้อโควิดหลายร้อยคนในวันเดียวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาลดลงจากช่วงสูงสุดในเดือนสิงหาคมที่มีการพบผู้ป่วยรายวันมากกว่า 20,000 คนครับ อันนี้ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับนักลงทุนสวัสดีครับ